คือต้องบอกก่อนว่าหนูเองเนี่ยช่วงแรก ๆ เลยมีทั้งปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก เพราะว่าตัวเองต้องบอกก่อนว่าหนูเป็นคนชอบอาบน้ำอุ่นเนี่ยมันลอกเป็นขุย
เออ
แล้วก็บอกเขาว่าพี่หนูเกิดปัญหานี้จริงๆแล้วหนูก็ไม่รู้จะทำไง มันต้องมีตัวช่วย ซึ่งวันนี้เนี่ยตัวช่วยของซานิเนี่ยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ครีมบาบาร่าคือต้องบอกว่าตัวเราเองเรารู้สึกได้เลยตอนที่เราใช้เนี่ยนะคะว่ามันมีความกักเก็บความชุ่มชื้นของผิว
ค่ะ อือหือ
เราตื่นขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยหน้าเราที่แห้งๆเนี่ยมันดีขึ้นชัดเจน แล้วก็ได้รับรางวัลในกลุ่ม whitening และที่สำคัญมันทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสอาจจะดูว่าข้นเข้มใช่ไหมคะ
อ่ะ ค่ะ
แต่พอ จับขึ้นมาแล้วก็ทาแบบนี้
อ่ะดูซึมไวดูไวดูซึมไว
ใช่ ไว บางเบานะคะ และที่สำคัญคือชุ่มชื้นนะคะ
ค่ะ
พอเราทาลงไปที่ผิวหน้าเนี่ยสังเกตได้เลยว่าหน้าตัวของซานิเองเนี่ยหน้านุ่มเด้ง แล้วก็แลดูกระจ่างใส ขออนุญาตใช้แป้งพับของเขาที่โด่งดังมากๆคนรู้จักอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็ ทับเพิ่มเข้าไป
ใช้ตบตบตบเอา
ตบๆเข้าไป พี่หนิงหนูจะบอกว่าคุณไม่ต้องใช้รองพื้นเลยนะ
อ่ะ
คือมันแบบมันดูกระจ่างเห็นไหม
คือมันเหมือนมันถูกทำมาให้อยู่ด้วยกันแล้วแม่งมันของที่ดีที่สุดอะใช่ไหม
ใช่ถูกต้องค่ะแล้วพอ